เอ็นดูเขาเอ็นเราขาดเราก็ไม่มีแต่เขาก็มาหยิบยืมพูดถึงความน่าสงสารของชีวิตเราก็ไปกู้มาอย่างนี้เรียกว่าแคร์มากเกินแต่ลืมมองตัวเองตัวเองก็จะตายอยู่แล้ว การแคร์คนอื่นเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีแต่ถ้าแคร์มากเกินไป มันกลับกลายเป็นผลร้ายกับชีวิตเพราะว่าในโลกใบนี้เนี่ยเราไม่รู้หรอกมีใครที่เรียกร้องบางสิ่งบางอย่างจากเราแบบเกินความมีเหตุผลหรือเปล่าหรือบางคนจ้องที่จะทำร้ายเราเพื่อทำให้เราไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดถ้าเราแคร์ไปสักทุกเรื่องเรานี่แหละจะเป็นคนที่ลำบากดังนั้นวันนี้ผมจะมาแบ่งปัน5เทคนิคในการเลิกแคร์คนอื่นเพื่อให้ตัวเรามีความสุข เทคนิคที่1การรู้จักตัวตนแท้ของตัวเองคนแต่ละคนน่ะมันไม่เหมือนกันเรามีค่านิยมความคิดความอ่านความต้องการความปรารถนามีจุดมุ่งหมายความเป็นเราที่มีต้นกำเนิดความเป็นมาที่แตกต่างกันเราจึงต้องเข้าใจชัดเจนตรงนี้ก่อนเพราะถ้าเราไม่เข้าใจไม่ชัดเจนตรงนี้เนี่ยจะมีคนอื่นแทรกเข้ามาอยากจะจัดการชีวิตเราจนเราสับสนวุ่นวายไปหมดว่าสรุปฉันจะฟังใครดีวะเพราะฉันไม่มีจุดยืนดังนั้นหลักการง่ายๆก็คือเข้าใจตนเองให้ถ่องแท้และกล้าที่จะเป็นตัวของตัวเองแบบถูกต้องด้วยนะอย่าเป็นตัวของตัวเองแบบผิดกันแบบถูกต้องก็คือมันมีเรื่องของค่านิยมที่ถูกต้องที่ควรทำเช่นค่านิยมในการทำชีวิตให้ดีค่านิยมในการเรียนรู้อัปเกรดตัวเองค่านิยมในการทำประโยชน์ที่ถูกต้องต่อองค์กรต่อทีมแล้วก็ตัวเราขอให้มีจุดยืนอย่าโลเลไปมาถ้าเราไม่มีจุดยืนมันจะมีคนอื่นมาจัดการจนเราห่วงไปหมดมันก็ถือว่าเป็นการแคร์คนอื่นมากเกินไปเทคนิคที่2นะครับมีขอบเขตที่ชัดเจนถ้าเราไม่มีขอบเขตที่ชัดเจนเนี่ยไม่ว่าใครก็เข้ามาล้ำเส้นเราได้หมดเลยในสังคมนี้เราไม่รู้ใครเป็นใครพอเราทำอะไรดีขึ้นมาคนก็อาจจะอยากจะล้ำเส้นโน่นนี่นั่นดังนั้นเราจึงต้องมีขอบเขตของเราว่านี่เป็นโซนต้องห้ามของชีวิตเราละโซนต้องห้ามมีอะไรบ้างเรื่องที่เราจะทำหรือเราจะไม่ทำอันนี้ชัดเจนถ้าเป็นเรื่องที่เราจะไม่ทำเขาจะไปวิจารณ์ยังไงเป็นเรื่องของเขาละแต่เรามีขอบเขตไงเรื่องที่เราจะฟังหรือไม่ฟังเราจะฟังเรื่องนี้แต่ถ้าอีกเรื่องอื่นที่มันเป็นเรื่องแบบลบๆดราม่ามาทำร้ายเราเกลียนคีย์บอร์ดมาเล่นงานเราเราไม่ฟังเราไม่สนมีขอบเขตซึ่งการมีขอบเขตมันก็มาจากการที่ตัวเราชัดเจนมีค่านิยมที่ชัดเจนว่าเราจะไปเกี่ยวข้องอะไรบ้างเรามีลำดับความสำคัญของเรายังไงบ้างที่มันส่งเสริมชีวิตของเราโดยไม่ต้องไปฟังคำคนมากเกินถ้าเราใส่ใจคำคนมากไปเราจะขาดความเป็นตัวของตัวเองเท่ากับเราไม่ได้เป็นเจ้าของชีวิตกลายเป็นชีวิตเราฝากไว้กับคำพูดคนอื่นการวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นหรือไอเดียคนอื่นเราก็จะไม่มีวันมีชีวิตแบบที่เราต้องการ เทคนิคที่3นะครับจงอย่าเป็นเตี้ยอุ้มค่อมหรือเข้าข่ายที่เรียกว่าเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดบางทีเราแคร์คนอื่นจนเราอยากจะอุ้มเขาอะทั้งที่เราก็เตี้ยอยู่เขาก็ค่อมมาอย่างเช่นอุ้มเรื่องการเงินอะเราก็ไม่มีแต่เขาก็มาหยิบยืมพูดถึงความน่าสงสารของชีวิตอะไรต่างๆเราก็ไปกู้มาอย่างนี้เรียกว่าแคร์มากเกินกลัวเขาจะตายกลัวเขาจะอยู่ไม่ได้แต่ลืมมองตัวเองตัวเองก็จะตายอยู่แล้วลักษณะนี้เรียกว่าเตี้ยอุ้มค่อมเราจะนำพาชีวิตตัวเองยากขึ้นปัญหาคนอื่นสุดท้ายจะสร้างปัญหาให้กับเราถ้าเรารู้จักขีดวงว่าทำให้ตัวเองแข็งแรงก่อนแล้วค่อยช่วยคนอื่นเราจะบริหารความแคร์เรื่องไหนต้องแคร์ต้องตัดสินใจเรื่องไหนที่เราเข้าใจแต่ไม่ต้องแคร์ถึงขั้นที่จะต้องไป action ไปดิ้นรนมาเพื่อทำให้ชีวิตเขาไปต่อได้เนี่ยโดยเฉพาะเพื่อนฝูงเนี่ยเดือดร้อนเรื่องเงินก็จะมาพูดถึงทุกปัญหาสารพัดรุมเร้าให้เราฟังพอเราฟังมากเราก็แคร์ว่าเฮ้ยถ้าฉันไม่ช่วยเนี่ยฉันถือว่าเป็นคนไม่ดีแล้วไอ้คนที่หวังพึ่งพาเรามักจะใส่คำพูดพวกนี้วิจารณ์เราด้วยว่าโอ้แรงน้ำใจไม่เห็นแก่ความเป็นเพื่อนเขาก็ไม่รู้สถานะเราว่าเราเป็นยังไงเราก็ต้องดูแลชีวิตเราให้ไปได้ก่อนหลักการที่ดีที่สุดก็คืออย่าพยายามจับปลาให้เขากินบ่อยๆเราต้องสอนเขาจับปลาต้อง cheer up ปลูกฝังสอนเขาเข้มแข็งในเรื่องการลุกขึ้นมาทำมาหากินวินัยการใช้จ่ายเงินถ้าเราจัดระเบียบพวกนี้ได้เราก็จะดูแลความสมดุลทางอารมณ์ของเราได้แต่ถ้าเราจัดระเบียบไม่ได้เลยเราก็จะห่วงเขาเราจะคิดวนไปวนมาแล้วในที่สุดเราก็จะเข้าตำราเตี้ยอุ้มค่อมแล้วชีวิตเราก็จะยากลำบากก่อนที่จะชมคลิปกันต่อไปนะครับผมขออนุญาตแนะนำหนังสือ2เล่มใหม่ล่าสุดของผมซึ่งเขียนจากประสบการณ์ความรู้ความเข้าใจเพื่อที่จะส่งมอบความเข้าใจอีกระดับในการสร้างความสำเร็จให้กับทุกๆคนนะครับหนังสือเล่มแรกเป็นเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจนะครับชื่อว่าเพราะธุรกิจไม่มีคำว่า one man show เดี๋ยวนี้ธุรกิจนี้สำเร็จคนเดียวไม่ได้แล้วเราต้องทำงานเป็นทีมเวิร์กจำหน่ายราคาเพียงแค่285 บาทนี่เป็นการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดเล่มที่2นะครับชีวิตพลังบวกในการพิชิตเป้าหมายของเราแต่ละคนพลังงานเป็นสิ่งที่สำคัญโดยเฉพาะพลังบวกเติมเต็มพลังบวกเพื่อไปพิชิตอุปสรรคปัญหาในการทำงานราคาเพียงแค่225 บาทเท่านั้นการลงทุนเล็กๆน้อยๆจะสามารถต่อเติมชีวิตของพวกเราทุกคนไปสู่ความสำเร็จตามใจปรารถนาได้อย่างแน่นอนใครก็ตามฟังแล้วสนใจหนังสือทั้ง2เล่มนี้นะครับสามารถกดซื้อตามลิงก์ที่แปะมาไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเทคนิคที่4นะครับมุ่งเน้นในสิ่งที่เราควบคุมได้สิ่งที่เราควบคุมได้ก็คือความคิดความอ่านของเราการตัดสินใจของเรา เราจะทำหรือไม่ทำอะไรเราควบคุมได้แต่สิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ก็คือความคิดคนอื่นคำพูดคนอื่นการกระทำของคนอื่นบางทีสิ่งที่คุณเห็นอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เป็นจริงเรามีพฤติกรรมที่เป็นธรรมแต่คนอื่นจะคิดว่าเราไม่เป็นธรรมเรามีพฤติกรรมที่เปิดรับฟังแต่คนอื่นจะพูดว่าเราไม่รับฟังก็ได้ถ้ามีบางเรื่องที่มันเป็นจริงตามที่เขาวิพากษ์วิจารณ์เราก็ปรับปรุงเรียนรู้ให้กลายเป็นคนใหม่อย่างนี้มันก็จะเป็นประโยชน์กับชีวิตเราอย่าถึงขั้นแบบกินไม่ได้นอนไม่หลับกังวลต่อการวิพากษ์วิจารณ์จนเกินไปแคร์จนเกินไปมองในเชิงจับต้องสิ่งที่เป็นประโยชน์ไม่เป็นประโยชน์โยนทิ้งแต่สิ่งไหนเป็นประโยชน์เราหยิบเข้ามาปัดกวาดนิดนึงปัดกวาดคำพูดทิ่มที่รุนแรงตรงไปตรงมาเกินไปแต่หยิบแก่นของประโยชน์มาใช้เพื่อพัฒนาชีวิตเราดังนั้นจงอยู่กับสิ่งที่เราควบคุมได้เทคนิคที่5นะครับมีเส้นทางชีวิตที่เป็นของตนเองสมมติถ้าเราเปรียบเทียบกับคนอื่นพอไปงานเลี้ยงทีโอ้ยเห็นคนนั้นดีกว่าเราเราก็กลับมาแคร์โน่นนี่นั่นกลายเป็นเราสับสนไปหมดเลยการที่เราจะเลิกแคร์คนอื่นมันรวมถึงเลิกที่จะไปเปรียบเทียบกับคนอื่นด้วยแต่ว่ามีต้นแบบมีมาตรฐานที่เราต้องการไปแล้วเปรียบเทียบกับตัวเองเมื่อวันที่แล้วเมื่อวันก่อนเมื่อเดือนที่แล้วทำให้แต่ละวันแต่ละเดือนเนี่ยมันดีขึ้นดีขึ้นเราก็จะมีความสุขเพราะว่าเราอยู่กับตัวเราซึ่งเราจัดการได้มันเป็นความผันแปรที่ขึ้นกับเราไม่ได้ไปเปรียบเทียบกับผู้คนเมื่อเรารักษาสมดุลตรงนี้ได้เนี่ยในที่สุดเราจะ balance การแคร์หรือไม่แคร์ได้ถูกต้องทำให้เรามีพลังในการยืนหยัดได้ถ้าเราแปลความทุกอย่างตามคนอื่นเราจะถูกทำร้ายและในที่สุดเราจะไม่มีพลังดังนั้นอยากจะบอกว่าการทำชีวิตเราให้มีทั้งความสำเร็จและความสุขเนี่ยเราต้องแคร์คนอื่นให้น้อยลงแคร์ตัวเองให้มากขึ้นและถ้าใครที่ให้ความคิดที่ไม่เป็นประโยชน์เราเลิกแคร์ไปเลยเพื่อทำให้เราเข้าถึงความสุขของชีวิตที่แท้จริง